เอาให้สุดครับผม โอ้โหสามล้าน what the fuck อัปเกรดไปเลยครับผมไม่ต้องห่วงเงินนะ โอ้โห สี่ล้าน กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทย แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger จะกระซิบทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค วันนี้เรามา login ในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับผม แต่ที่รู้คือวันที่เจ็ดของ อ่า ของเดือน <laughs> โอเค ได้นากาซูเพนมาอีกตัวนะครับผมก็หลอยนะครับ
Okay.
ผมได้เป็นหลอยเล่น อ่า เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมไม่ว่าง stream ผมก็เลยแบบไปนั่งเล่นนิดนึงนะครับผมก็คือผมได้เก็บเงินแล้วก็ level up จนถึง U U ห้า นะครับผม คือไปเล่นไล่เล่น step พิเศษนี่เยอะมากนะไล่เล่น step พิเศษจนเกิดจบอ่ะอ่าและวันนี้มันก็น่าจะ re-rank ใหม่แล้ว เออไม่ใช่ re-rank อ่า re step พิเศษใหม่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเลยสี่ทุ่มใช่ไหมซึ่งเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานผมไปเล่นด่านนี้ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยว ด่านนรกหินทั้งหมดแล้วก็ด่านอุกกาบาตเวทมนต์แล้วก็ด่านเหมืองแร่ทั้งหมดนะครับ ก็ได้ได้ ruby มาประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดอันนะครับผมแล้วก็ได้ อะไรนะ E E X P เยอะ เพิ่มอีก ครึ่งหนึ่งประมาณนั้น ไอตัวนี้ก็เปิดใช้งานที่เรียบร้อยนะครับ สายไวพริบนะครับผมแล้วก็จะมาอัปเกรดตรงนี้กันนะ เอาให้สุดครับผม โอ้โหสามล้าน what the fuck อัปเกรดไปเลยครับผมไม่ต้องห่วงเงินนะ โอ้โห สี่ล้าน โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดเรายังบอกสุดจัด เราจะอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะครับผมเงินหาย เงินหาย โอ้ย เลยวิมีเลยด้วย โหมันเยอะขนาดนั้นเลย โอเค เงินหมด <laughs> เงินหมด what the fuck level up เร็วเกินนะครับผม โอเคแล้วงั้นเราไป raid guild กันนะครับ นี่นะครับผม ส่วนเกียร์ตัวนี้ก็อัปเกรดเต็มแล้วนะครับ skill ที่หนึ่งของมันสร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วลดตาการหลบหลีกของศัตรูนะครับผม แล้วก็ ลดลดความแม่นยำของศัตรูอีกลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าจะโดนตัวนี้คือ มันจะดีนะครับ แล้วก็ในการซูเพนนี่โอ้ skill ใช้ใช้โดนทีนี่หายเลยนะอัตราการใช้ skill ประมาณ เยอะอยู่นะครับ สร้างความเสียหาย สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตี ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ลดความแม่นยำของศัตรู อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนานสิบวินาที ถือว่าแรงนะ ถ้าเทียบกับแชมเปญแล้วคิดว่าตัวนี้แรงกว่าแชมเปญเยอะเลยนะครับผม ถามว่าผมทำไมไม่ติดเกียร์ตัวนี้ใส่ในการสเปนเออว่ะ เดี๋ยวตัวนี้ มันออกมา ยี่สิบสี่ วินาที ตัวนี้ออกมา ยี่สิบสอง วินาทีไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ตัวนี้ผมอัปเกรดอ่าให้เหลือแร่น้อยแล้ว แล้วก็ โอเค อย่าพูดมากเลยแล้วกันนะไปนะ กูว่ามันไม่เกี่ยว ลองผมผมจะลองตีตัวนี้ดูนะ มันกวนตีนดีนะ ตาที่แล้วหัวร้อนมากนะ โอเค มาลองดูนะครับผมเผื่อเราได้หมวกปีกเมฆกับเขาบ้างนะครับ ไม่โดน What the fuck มันใช้ skill อมตะได้นะครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนทีเดียวหายเลยโอ้โหแม่งจำเป็นตายก่อนนะแล้วมึงค่อย ไม่โดนเลย ทำไมมันถึกจังวะตัวนี้เอ้ย ไม่เข้าครับผมสรุปว่าไม่เข้ากี้เราเล่นด่านไหนนะ เราจะไม่เล่นด่านนั้นอีก <laughs> ตัวนี้โอ้เลเวลเยอะจังวะมีช่วงหนึ่งผมรู้สึกว่าจะให้แบบคนมาเข้ากิวผมใช่ไหมเนี่ยมันเลเวลโคตรสูงเลยครับพวกนี้ พวกเลเวลสูงๆนี่มันจะลองตีตัวนี้ดูนะครับผม เผื่อมัน จะแบบนี่ได้ธนูด้วยอ่าจัดเลยดีกว่าครับผม ถ้าเลกิวตัวนี้ได้คือ โคตรดีเลยนะ นี่โอ้โหตายเลยทีเดียวเท่านั้นรู้เรื่องนะครับ โอ้โหอย่างดีที่หลบหลีกได้เฮ้ยโดนนิดนึง เฮ้ยอ้าวนากาเซเพนลงมาทีเดียวตายเลย มันก็แรงเกินนะ โอเคแพ้ ผมรู้สึกว่าอ่ากิวพวกนี้มันอันนี้เกินไปไหมแบบมันมันโหดเกินไปไหมเดี๋ยวผมจะสร้างกิวใหม่อยู่นะโอเคตีไปเรื่อยๆครับผม ตัวไหนที่พอ raid ได้ก็ raid ไป นะครับ ตัวนี้อมตะได้กวนตีนชิบหาย อ่าในการเซเพนคือมันอัตราการใช้ skill สูงมากตอน อ่าอันนั้นตอนนี้ แต่แบบมันทำไมมันไม่ใช้ skill วะใช้ skill ดิ โอ้ไม่ stun หมดทีมเลยอะ เนี่ยไม่โดนด้วยอะ แต่อัตราอัตราใช้ skill สูงเฉยๆแต่ไม่ใช้ skill แล้วตัวนี้มันกวนตีนด้วยนะมันอมตะได้นะครับ อ่า <coughs> ขอให้ตายแล้วกันนะภายในไม้เดียว แต่แต่มันไม่โดนอะทำไงดี โอ้โหเกือบตาย โดนอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ โอ้ย สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วสิบหกแล้ว โอ้มันก็อมตะได้เหมือนกันลืม โอ้มันอมตะอีก คิดว่าน่าจะไม่ตายแล้วครับ โอเค พี วี พี รู้สึกว่าจะ re-rank ใหม่นะครับผม อุ้ยได้สองอันว่ะ อืม สี่ร้อยแล้ว เราจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะ โอเค จัดเลยดีกว่าครับผม อู้ยูห้าสิบสอง นี่ครับผมตีไปเลย <laughs> เนื้อ super master นี่ของชอบเลยนะ หวานหมู อ้าวพลาด เฉยเลย อ่า เอาแทงไปสักสองตัวครับผม แล้วก็กด auto คูณสองไป เออ แตก ผมรู้แล้วว่าทำไมผมไม่ได้พวกเกียร์ อ่า พวกอะไรนะ หมวกปีกเมฆหรือว่าธนูนะครับ คือแบบ อ่า อ่า เมื่อก่อนตอนที่ผมสมัครไอดีนะ ผมเปิดให้คนเข้ามาไง แล้วแบบเขาก็ตีไง เออ เขาก็ตีเอาเกียร์ เอา เอาเกียร์หมดไง เออ แล้วผมแบบเป็นอันนี้ไง ผม ผมเพิ่งสมัครใหม่แล้วแบบ ไม่ได้เกียร์ไงครับผม โอเค จัดเลยดีกว่าครับผม ปึ๊บ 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 อุ๊ย อุ๊ย อ้าว ตายหมดทีม โอ้โห โอ้โห ยังไม่ทำอะไรเลย ตายหมดแล้วอะ นึงนะ เนี่ยดูดิ ยังไม่ทำอะไรเลยอะ คิดว่าจะชนะไหมครับทุกคน ทุก ทุกคนว่าน่าจะชนะไหม โอ้ดูดิ แม่งโดนอะไรก็ไม่รู้อะ อุ้ย เนี่ย แม่งโดนอะไรก็ไม่รู้อะ ดูดิ เข้ามาทีเดียวคือตายตายอย่างนี้เลยอะ แม่งไอสัตว์ โอ้ถ้าโดนแชมเปญไปทีนึงน่าจะหายเหมือนกันแล้วครับพวกนี้ ดูดิแม่งเข้ามาตายเลยอะดูดิแชมเปญมึงใช้ skill ทีดิ อ้าวไอสัตว์ นี่อุตส่าห์มาตายให้เลยนะ โอ้ น่าจะแพ้แล้วครับผม จริง แม่งตัวนี้เกิน น่าจะแพ้นะครับ อ่ะ โอเคครับ งั้นเรามาเล่นใน step พิเศษกันต่อนะครับผม เพื่อทำการเก็บเลเวลแล้วก็เงินนะครับผม ผมจะสร้างกิลใหม่แล้วกันนะ รู้สึกว่าไม่ไหวกับกิลนี้มาก เนื่องจากยังไงอะ อ่า ตอน ตอนที่ผมไม่สร้างผมไม่ได้เกียร์นะ แบบมีคนตีของผมหมดเลยนะ โดยไม่ต้องเอาแบบสร้าง raid กิลใหม่เพื่อเก็บอุปกรณ์นะครับ โอเค ถึง ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ นะ แต่ก็จะ raid ไปนะ ไม่ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ยังไงอะจัดทีม raid ให้ผมนะ เออไม่ใช่จัดทีม raid จัดทีมอ่าอ่าในการตีป้อมให้ผมนะครับผมช่วยให้ผมแบบ level up ขึ้นเร็วๆแล้วก็ ยังไงอะเนี่ยเห็นไหมผ่านได้เร็วแล้วก็ได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ได้เลเวลมาเยอะมากเลยนะครับกับเงินนะ ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือน เจอกันแน่นอนนะครับผมนะ โอ้โหได้แล้ว ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้มาโอ้โหกดไปกดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม คนนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ตีได้เรื่อยๆนะผมก็มีนะแต่แบบเป็นร่างแค่แปดดาวเออไม่ใช่แปดดาวเอ่อเจ็ดดาวนะครับคือมันไม่มี skill อะไรเลยปึ๊บ level up ครับผมได้มาถึงสิบ ruby นะ โอ้ไม่ได้ โอเคตอนนี้ผมคือคือผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนมัน skill ยังไงนะครับผมไม่รู้ว่า meta นี้ตัวไหนมันโหดอย่างเงี้ยเอ่อรู้สึกว่าตัวใหม่มันจะโหดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบ อ่าตัวพวกเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มัน skill ยังไงมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับผม อืม คือถ้าทุกคนอยู่กิลไหนกันบ้างเอ้ยไม่ใช่ ถ้าทุกคน อยู่ยูไหนกันบ้างฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็เล่นมานานเท่าไหร่แล้วนะครับผมเล่นมาตั้งแต่ตอนไหนนะครับผม ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือไอดีนี้ผมน่าจะเล่นมาได้ประมาณสักถ้าถ้าจริงจังนะน่าจะเล่นไม่ถึงเดือนนะครับผม ถ้าไม่จริงจังก็แบบ สมัครมาได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับผมแต่ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม อุ้ยเกือบได้โอเคกดไปครับอยากจะได้แชมเปญมากเอ้ยไม่ใช่อยากจะได้แชมเปญอยากจะได้บาร์ไวเทเกอร์นะครับผมมาช่วย raid guild ได้แล้วก็นู่นนี่นั่นได้นะครับใน step พิเศษนะขอให้ได้แล้วกันนะครับ อืม ดูนะครับผม level up เนี่ยเลเวลค่อนข้าง up up เยอะนะในช่วงแรกๆเฮ้ยได้อะไรอ่ะนี่ครับผมอยากได้ตัวแทงตัวนี้ก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะถ้าได้มานะ เนี่ยถ้ามีตัวเนี้ยมันโคตรตีแรงเลยนะครับ กดน้ำแข็งไปเลยครับผมจะได้จบเร็วๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมใหม่ที่เข้ามาดูนะ ก็คือผมจะ พยายามเล่น ให้บ่อยที่สุดนะครับผมสำหรับเกม LINE RANGER เพื่ออัปเกรดตัวเองนะครับ ปึ๊บได้สามแสนหกเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดรัวๆไม่ได้โอ้ยูเริ่มน้อยลงละเดี๋ยวผมไปเล่นด่านนั้นดีกว่า ขอใช้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมในการตีแล้วกันแต่ก็เพื่อนๆก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมกด กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะเพื่อแบบ อ่าเวลาผมแบบอ่าโพสอะไรแบบเนี้ย ผมผมไม่ลงเฉพาะคลิปนะครับผมผมอาจจะโพสต์นู่นโพสต์นี่อุ้ย ผมอาจจะโพสต์นู่นโพสต์นี่นะครับผมแบบแจ้งข่าวสารนู่นนี่นั่นนะโอ้โห โอเคทีละสองแสนเลย โห โอเคงั้นเราไปอัปเกรดตัวนี้ต่อนะ นี่ล้านสี่ อ่า เป็นการชาร์จนะครับผมเอาเยอะๆเลยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามและก็ subscribe สำหรับผมเพื่อเป็นใจครับผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับผมเรา มาเล่นให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเค พี วี พี ผมยังตีไม่ครบเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ